สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้สำนักงานเกษตรอำเภอนาเยียนะคะ ก็ได้ออกมาสัมภาษณ์เกษตรกรนะคะที่ได้รับมาตรฐานสินค้าในเรื่องเกษตรอินทรีย์เรามาสัมภาษณ์นะคะว่ามีเทคนิคยังไง แล้วทำไมถึงยังปลูกมันสำปะหลังที่ได้รับมาตรฐานสินค้าอยู่นะคะ เราก็มาทำความรู้จักค่ะเกษตรกรยุคใหม่นะคะค่ะ ก็ขออนุญาตแนะนำตัวเลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายวิชิตขยันการ อยู่บ้านเลขที่ สี่สิบเก้า หมู่ สิบสอง ตำบลนาดี อำเภอนาเยีย ครับผม
ก็ขออนุญาตนะคะบอกเป็นภาษาบ้านเฮาเนาะอ่า
ครับ
พี่วิชิตแปลงนี่คือเป็นแปลงมันเนาะค่ะเนาะอ่าเป็นอย่างจังใดเว้าความเป็นมาเป็นไปเฮาคือได้มาปลูกมันที่เป็นมันอินทรีย์ซึ่งถือว่าบ้านเฮาบ่ค่อยมีผู้ใดเฮ็ดนะคะอ่าขออนุญาตสอบถามค่ะ
อ่า หนึ่งก็คือเนาะครับ การใส่ปุ๋ยมันก็เป็นที่ซื้อมากับต้นทุนต้นทุนก็สูงคือการ
อืม
ใส่ปุ๋ยเคมีมันก็ดีอยู่ แต่ว่าหลักๆแล้วก็คืออยู่ในนี้ก็คือจะไปเน้นปุ๋ยหมัก
ค่ะ
คือเรามีหนึ่งละงัวเป็นของเจ้าของเอง
งัว ค่ะ
มีขี้งัวเป็นของเจ้าของ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็เฮ็ดใส่ในของเจ้าของ มันก็เลย
อืม
คิดว่ามันน่าจะลดต้นทุนกว่าปุ๋ยเคมี
อืม
หลักเฮ็ดมานี่มันก็มันก็แน่นอนลดอยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าเราใส่ปุ๋ยนี่มันสมมุติว่าไร่หนึ่งนี่ต่อสอบ
ค่ะ
มันก็ได้ใส่ไร่ละสองสอบ
อ๋อ
สมมุติว่าผมใส่ฝุ่นนี่ใส่ตั้งแต่เริ่มต้น
ค่ะ
เอามันออกปุ๊บนี่ใส่ไร่ละอย่างน้อยตันเกือบสองตัน
โอ้
นี่ใส่ไม่น้อยนะ
แต่ละปี
ถูก
อ๋อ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 
แล้วสองไร่สองไร่ครึ่งนี่ผมใส่ประมาณ ประมาณเกือบเหยียบไปถึงสามสิบตัน เนี่ยแปลงนี้นี่ แปลงนี้นี่
คืออย่างนะได้ได้
ปุ๋ยหมักปุ๋ยหมัก
อ๋อได้ใช้ปุ๋ยหมักมาสามสิบตัน
ใส่ปุ๋ยหมักแม่น
ต่อฤดูต่อต่อปีการผลิต
ต่อรอบ
ต่อรอบอ๋อ
ใช่ต่อรอบโมเมนต์โมเมนต์ใส่น้อยๆเพราะว่าเนี่ยก็เป็นแปลงตัวอย่างที่โรงงานมันเพิ่นก็เคยมาเบิ่งแหละทางอำเภอเพิ่นก็ให้ให้มาเฮ็ดนะครับเป็นแปลงตัวอย่างก็เลยเฮ็ดทดลองเบิ่ง
ค่ะ อืม
มันก็ได้อยู่ครับ แต่ว่าหากเราต้องหาวิธีว่าเวลาเวลาฝนตกรินคือเราปลูกมันปีเนาะเราบ่ได้ปลูกมันแบบไอ้เราปลูกทดลองลองผิดลองถูกมาล่ะ
อืม อืม ค่ะค่ะ
เอาไปเอามาจนได้จนได้ปลูกมันแล้งเพราะว่ามันน่าจะดีกว่า
อ๋อค่ะค่ะ
เพราะว่าเราได้หลายอยู่นิดนึงตันหนึ่งไอ้ไร่หนึ่งมันก็ได้ประมาณเจ็ดตันอยู่นะ
โอ้
อยู่มุมนี้แต่มุมนี้มันนี่
อินทรีย์นะ
อินทรีย์นี่แหละ
บ่ได้ใส่ระเบิดหัวคือหมู่
บ่บ่บ่
น่ะอ่าก็
เพราะว่าโซนล่างนี่ก็เน่าเบิด
อ๋อปัญหาเนาะโอเค
แม่นยามฝนโซนล่างก็เน่านี่ได้แต่โซนข้างบนไปไปเจ็ดเจ็ดตันเกือบแปดตัน
อ๋อ ค่ะ อ่าอ่า
แต่ว่าแปลงหญ้าปีปีก่อนๆนี่ปลูกแปลงหญ้าตัวนั้นนั่น
ก็ อ่า
แปลงหญ้าตัวนั้นนั่น
ค่ะ
มันสิได้อยู่ประมาณแปดตันได้หลายกว่า
อ๋อต่ออะไร
ใช่ โอ้ ต่อไร่ได้หลายอยู่เดะ ผมเคยเฮ็ดมา
อืม ก็คือสรุปกันแล้วก็คือที่มาที่ไปก่อนที่จะมาปลูกมันอินทรีย์นี่ก็หนึ่งคืออ่าลดต้นทุนเนาะอ่าบ่ต้องไปใส่เคมีเพราะว่าเรามีวัตถุดิบ
แม่ นเรามี มีฝุ่นอยู่แล้ว แม่น
อืมอยู่ในอยู่ในชุมชนของเป็นของเจ้าของมันก็เลยเป็นการลดต้นทุนโดยปริยาย
เรามีฝุ่นอยู่แล้ว แม่นครับ แม่น
สองก็คืออ่าบริษัทอุบลไบโอกับทางอำเภอทางสำนักงานเกษตรอำเภอเพิ่นสนับสนุนเฮ็ดโครงการ
ทางอำเภอเพิ่นก็สนับสนุนครับ แม่นครับแม่น
มันอินทรีย์ทราบมาว่าเป็นได้รับมาตรฐาน อ่ามันอินทรีย์มันสำปะหลังอินทรีย์ระยะปรับเปลี่ยนเนาะอ่าแต่ว่าคู่มือนี่ก็ยังเป็นมันอินทรีย์
แม่นแม่นแม่น ยังเป็นมันอินทรีย์คือเก่าเพราะว่าแปลงนี้เป็นจะ
อ่าโอ
จะเป็นแปลงทดสอบแปลงทดลอง คือบ่ได้ใช้ปุ๋ยมานี่ประมาณสิบปีแล้วแปลง
อ๋อ
ไม่มีเม็ด
ค่ะ
เคมี
เกลือกิ่งได้สบายเลยตรงนี้นะคะอ่าปลอดภัย
ฝัง แม่น บ่มีเคมี แม้แต่สวนยาง
อ๋อ
แม้ <laughs> แต่สวนยางยัง
โอเค
ยังไม่มีเคมีเลย
คือเป็นคนอินทรีย์ค่ะ
<laughs> แม่น ไม่มีเคมี
อ่า อ่าขอถามพี่วิชิตเนาะพี่วิชิตอ่าให้แนะอธิบายขั้นตอนในการเฮ็ดมันอินทรีย์เฮาจังได๋แหน่หนึ่งคือเฮาอันดับแรกเฮาบ่ได้ฉีดยาเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าคนปลูกมันเนาะเขาต้องเล่นยายาฆ่าหญ้าเนาะแต่คนเฮาเฮ็ดจังไดเฮาถึงอันนี้ได้เริ่มตั้งแต่ไรมาตั้งแต่เตรียมดินเลยอ่ะให้พี่วิชิตอ่า
การเตรียมดินนี่คือการ เราต้อง ไถแล้ว ไถแล้วปุ๊บ ไว้สักระยะหนึ่ง บัดนี้เราก็ปั่นไว้
อืม
ปั่นไว้พอมันแห้ง เราจะปลูกเลย
อืม
คือการลด ลดหญ้า ลดการหญ้าเมล็ด
อืมเห็นมักหมม
แม่นครับ
อืม
พอ พอปล่อยให้มันหญ้าขึ้นมาก่อนอีกเราใช้รถปั่นอีก
อืม อ๋อ
แล้วบัดนี้เราก็จั่งเอารอบสามเราจั่งมายกร่อง เพราะว่าเมล็ดหญ้าฝังในดิน
อ๋อ
แต่เรา ปั่นเรื่อย มันก็จะเป็นปุ๋ยนำ
อ๋อ โอเคก็
เพราะว่ามันก็จะได้ลด ลดปริมาณของเมล็ด
อ๋อ
วัชพืชลงนำ มันก็เลยน้อย
สะ ค่ะอันนี้ก็คือวิธีการควบคุมวัชพืชอยู่กับการเตรียมดิน
แม่น คือการอีกอีก
เนาะ อ่า
อีกขั้นตอนหนึ่งมันก็อยู่
อ๋อนี่คือถือว่าเป็นองค์ความรู้อันหนึ่งเนาะ
ตัวนี้ แม่นครับ
อ่า ก็คือ
ปั่นหลายหลายรอบเฮ็ดหลายหลายรอบเอา
อืมอืมอืมการเตรียมดินก็คือไถไถแล้วก็คือปล่อยให้มันหมักหมมในหันหนึ่ง
แม่น ถ้าหญ้าขึ้นมาเราก็ปั่นอีกรอบบัด
ยาคือนั้นเขาก็ปั้นอีก
แม่น
มันก็จะกลายเป็นทั้งปุ๋ยแล้วก็คือตัดวงจรบ่ให้มันเกิดอีกเนาะเออหลังจากนั้นค่อยมายกร่อง
แม่น แม่นครับ แม่น ปัญหาเก็บนี้เราจะมายกร่องปลูก
อืม ค่ะยกร่องปลูกพอยกร่องปลูกนี่เฮาได้มีการร่องปุ๋ยหมักปุ๋ยหยังบ่
อ๋อเราลอง
ช่วงนั้น
เราลอง เราลองแต่ช่วง อ่า ช่วงเราไถแหละครับ
ไถไถครั้งแรก
แม่น
แสดงว่าเฮาเอาปุ๋ยหมักมาใส่
หมักไว้เลย
ก่อนที่เฮาสิไถอ่า
แม่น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 เรายายก่อน ก่อนเราสิไถยายเลย
เฮาย้ายก่อน
แม่น
ใส่ไรละจักตันค่ะตอนนั้น
ตอนแรกแรกก็ใส่น้อยอยู่ ใส่ไร่ประมาณห้าหกตันนี่ล่ะแรกแรกแต่ว่าช่วงนี้ละมาช่วงปีปีปีหลังนี่ล่ะนี่ปีปีกายนี่ล่ะใส่ไร่มันจะตกเฉลี่ยละไร่ละก็ประมาณแปดอู้สองไร่นี่สองไร่แต่น่าจะยี่สิบตันอยู่ดอกนี่
ปุ๋ยคอกเขานี่บ่ปุ๋ยหมักเขานี่
ปุ๋ยคอกปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักปุ๋ยหมัก
อ๋อใส่อืมใส่ปุ๋ยหมักประมาณยี่สิบตัน
แม่น
สองไร่
แม่น
ไร่ละสิบตัน
แม่น
ใส่ก่อนที่สิเฮาสิไถ
ขึ้นส่ำนั้น แม่นไถก่อนเราสิไอ้
อ๋อ โอเค ก่อนที่เฮาสิ
ไถดิน
สิเตรียมดิน
ก่อนเราสิเตรียมดิน
อ๋อ โอเคโอเคเอาพอหลังจากนั้นก็คือที่เรายกร่องเสร็จแล้วเราก็การไถก็คือยกร่องนี่คือระยะ
ระยะห่างแต่ก่อนผมเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดระยะห่างกว่านี้อยู่เพราะว่าอาศัยสิเอารถไอ้มีรถไถวัชพืชก็มี
รถไถเขามาอืม
แม่นรถไถวัชพืชก็เขาก็พวกกันไอ้ สฟสี่เขาสนับสนุนอยู่มีรถเอ่อมีเครื่องมือเครื่องมือการไถวัชพืช
ค่ะ อ๋อ
ที่แรกเฮ็ดอยู่แต่ว่าตัวนี้ตัวนี้มันเป็นปลูกมันแล้งก็เลยเฮ็ดแคบไปเฮ็ดแคบไปแต่ก่อนนี่มันรถเข้าได้รถไถแล่นเข้าได้
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะ
ไถกลบวัชพืช
อ๋อ
แต่ว่าเลยมาทดลองทดสอบว่ามาปลูกที่ส่ำนี้ลกหญ้าเอากับปลูกยามแล้งมันก็หญ้าจะบ่หลาย
อ่า อืม
มันสิผลผลิตจั่งใดแต่ว่าบ่ทันได้เก็บเกี่ยวแค่นั้นเอง
อ๋อโอเค อ๋อ อ๋อก็คือพี่วิชิตวางไว้ว่าคือถ้าที่ที่เห็นที่แปลงนี้ก็คือมันเป็นมันแหลงเพราะมันเป็นมันแหลงก็เลยยกร่องที
แม่นมันแล้ง แม่น
เนื่องจากว่าอ่าฤดูหน้าแล้งนี่คือวัชพืชบ่ค่อยหลายเฮาอาศัยว่าเฮาถอนเอาเองอ่าแต่ถ้าหน้าฝนก็คือจะอ่าทำร่องห่างเพื่อที่จะเอารถเข้ามาพรวน
แม่น แม่น ห่าง แม่นเอารถควรได้
พรวนอ่าแล้วก็สามมันก็เป็นปุ๋ย
แม่น
ทราบมาว่าพี่วิชิตนี่คือทำก็คือระหว่างร่องนี่ก็คือมีการหว่านปอเทืองนะแม่นบ่
อ๋อแต่กี้หว่านปอเทืองนำครับเพราะว่าผมหว่านปอเทืองแล้วบัดนี้ผมจะเอาไอ้ที่แรกน่ะจ้างคนนั่นมันล้มลง
อืม อืม
เหยียบเหยียบลงเสียงปุ๊บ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 เลยนะเพราะว่าปลูกที่มันมาปีที่สองนี่ใส่รถอยู่
อืม
ใส่รถเหยียบก็งามงามงามต่างกันอยู่กับกับบ่ได้หว่านปอเทือง
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าปีนั้นบ่ใส่ฝุ่นก็น้อยแต่ว่าหว่านปอเทืองหว่าน
อ๋อ แสดงว่าตอนที่พี่วิชิตก็คือพอเฮาเสียบมันแล้วแล้วเฮาก็หว่านปอเทืองมันบ่พี่หรือแม่นบ่
หว่านเลยแม่นแม่น
หว่านระหว่างร่องนี่
ถูกเสียมันแล้วปุ๊บก็หว่านปอเทืองนำไหลหลังเลย
อ๋อ อ๋อ ก็คือหญ้าหญ้าก็บ่ขึ้น
หญ้าบ่ขึ้นมีแต่ขึ้นขึ้นแต่ปอเทืองหญ้าปอเทืองมันจะแซงหญ้า
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าปอเทืองมันจะขึ้นเร็วถ้ามีความชื้นปุ๊บนี่ปอเทืองมันจะขึ้นเร็วเพราะว่าเราย่างหว่านทางหน้าเราเหยียบไปจั่งซี้เหยียบไปเพราะว่าดิน
ค่ะ อ๋อ นี่ถือว่าเป็นเทคนิคนะคะพี่น้องเพื่อพี่น้องเอาไปใส่นะคะ
ดินมัน สไลด์ลงมันก็เกิดมันจะเกิดดีมันจะแซงหญ้าทันทีเลยปอเทืองอะ
อ่า อ๋อ ก็คือหนึ่งควบคุมวัชพืชนะคะ
แม่น
สองปอเทืองเป็นปุ๋ยเป็นพืชปุ๋ยสดเพราะมันอันนี้แล้วมันก็เป็น ปุ๋ยพืชสดเนาะอ่ามันหมักแล้วนะคะ
แม่นครับ
ก็คือพอมันใหญ่ขึ้นมันเป็นดอกให้เอาพี่น้องมาเหยียบเหยียบเหยียบ
แม่นแม่น
อ่าได้สองอย่างเฮ็ดหนึ่งเทื่อได้สองอย่างมันว่าประโยชน์สองอย่างนะคะ
เพราะว่าที่แรกว่าสิไถตอนมันอ่อนแล้ว คือมันคือน่าจะบ่เป็นปุ๋ยหลายก็เลยปล่อยให้มันดอกสีเหลือง
อืม อืม
ดอกสีเหลืองบัดนี้เวลาเราไถน่ะมันมันขึ้นสูงเนาะ มันขึ้นสูงมันสิมันสิผาดแปลง
อืม บ่ได้มันสิเอา
อ่า มันสิผาดแปลงก็ล้มก่อนล้มก่อนมันจั่งไถกลบบัด
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ซึ่งล่ะทุกคนนี่ร้อยทั้งร้อยคือในหมู่บ้านนี้เนาะบ่ได้ยกตัวอย่างไปไกล
อืม
ร้อยทั้งร้อยคอกงัวมีอยู่ทุก
อืม
ทุกเรือน
อืม
ปุ๋ยหมักมีอยู่ทุกเรือน
อืม
เพราะว่าเพิ่นสิเฮ็ดหรือบ่แค่นั้นเอง
อืม
ขนาดมีปุ๋ยหมักอยู่ก็ยังคนมันมักง่าย
อืม อืม
ก็ยังไปซื้อขี้ไก่เขามาใส่คือเก่า
<laughs>
อ่า นี่คือไปแล้วต้นทุนไปแล้วนี่
อืม ใช่
นี่ง่ายๆ ถ้าเจ้าใส่ขี้งัวของเจ้าเองนี่ เจ้าก็ลดต้นทุนได้ละนี่ซึ่งเจ้าไปซื้อขี้งัวไอ้ซื้อขี้ไก่นั่น มันก็เป็นเพิ่มรายจ่ายไปอีก
เขาเห็นว่าขี้ไก่มันเบามั้ง
แม่นเทิงมันเบาเทิงมันง่าย
<laughs> ง่าย
เอาความง่าย
อือเขามักง่ายๆเนาะเออ
บ่ได้เอาความมาวัดว่า ใส่แล้วตัวใดงาม
เออ
งามเร็วก็จริง แต่ว่าขี้ไก่มันจะงาม
มันจืดไว้เนาะ
จืดเร็ว
อืม
เพราะว่ามันเป็นยูเรียหลายเนาะ
แม่นอืม
มันคือขี้งัวขี้งัวเฮาหมักนี่เป็นปีๆนี่ ปีปีที่สองยังยังอยู่ได้
เนาะยัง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 อยู่ทน
เออ มันขึ้นอยู่กับว่า การเฮ็ดของคนเกษตรกรนี่เฮ็ดแล้ววิจัยเจ้าของเองบ่
อืม
วิจัยจากตัวเองบ่
อืมอืมอืม
หรือว่าวิจัยนำหมู่
อืมอืมอืม
คันวิจัยนำหมู่นี่ก็คิดผิดแล้ว
ก็คือเจ้าของเฮ็ดไปเฮาต้องเรียนรู้ปัญหาวิธีการแก้ปัญหาแล้วก็มาปรับเนาะอ่าโอเค
แม่นเรียนรู้ปัญหาเราต้องรู้ปัญหา แม่นเราต้องรู้ปัญหาว่าเป็นหยังเราจึงได้ส่ำนี้เป็นหยังเราจึงได้ส่ำนี้
มันถึงสิอยู่รอด ค่ะ อ่าเฮาต้องรู้ต้นสายปลายเหตุ
แม่นครับ
อืมโอเคแล้วฝากถึงพี่น้องเฮาที่ปลูกมันเคมีอยากถ้าเอ่อใส่สนใจที่อยากปลูกมันอินทรีย์เอาเชิญเชิญชวนเพิ่นนะพี่พี่ชิด
ก็ฝากถึงพี่น้องนะครับแต่ถ้าเราไปปลูกมันไอ้เคมีนี่
อืม
มันก็คือว่าเราไล่
ต้น
ตั้งแต่ต้นทุนนี่ถามย้อนไปเบิดว่าได้กำไรไร่ละสามพันว่ายังอยากเฮ็ดอีกอยู่
อืม
เราปลูกมันอินทรีย์นี่ฐานง่ายๆคือว่าเราเอาฝุ่นในเรือนเราใส่
อืม
แต่เราต้องปลูกในระยะเวลาที่ปรับเปลี่ยนเวลามันได้เพราะว่า
ถูกเหมาะสมเนาะ
แม่นระยะเวลาที่เขตอยู่ในเราเขตเราอยู่นี่ มันเป็นจั่งใดพื้นที่เป็นจั่งใดอย่าว่ามันเน่าก็ไปปลูกใส่มันเน่าก็ต้องปรับเปลี่ยนว่าปลูกเดือนใดมันจั่งสิบ่เน่า
อืม อืม ค่ะค่ะ
ต้องหามุมให้ได้นะครับ
อืม
เพราะว่ามันอินทรีย์มันจะดีอย่างหนึ่งดีกับเจ้าของ
อืม อืม
ดีกับคนรอบข้างปลอดภัย
ปลอดภัย อืม
อย่างน้อยน้อยล่ะยาฆ่าหญ้าบ่มี
อืม
เคมีปุ๋ยก็บ่มีก็เป็นการรายจ่ายเรารายจ่ายเราก็ลดลงอีกแล้ว
อืม ค่ะ
คิดว่าทุกคนน่าจะมีคอกงัว
อืม
เลี้ยงงัวขนาดอยู่ในบ้านก็แนมเห็นว่ามันร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าคนบ่สนใจสิเอามาใส่ซื่อซื่อ
อืมอืม
เพราะฝากไว้ฝากพี่น้องไว้ว่าถ้าเราสิเฮ็ดจริงจริงอะมันต้องอยู่ที่ตัวเจ้าของเองแล้ว
ค่ะปรับเปลี่ยนเนาะ
บ่ได้อยู่กับผู้อื่นแม่นตัวเจ้าของเองปรับเปลี่ยน เราจะเชิญชวนให้พี่น้องปรับเปลี่ยนจั่งใดก็บ่เปลี่ยน ถ้าเจ้าของบ่เปลี่ยน
อืม
ถ้าคนทำไม่เปลี่ยนยังไงก็ไม่เปลี่ยน
อืม
คนบอกน่ะบอกเข้าไป
อืม
ไม่เปลี่ยน คุณต้องเปลี่ยนตัวเอง
อืม จ้ะ อืม
เปลี่ยนตัวเองให้มาเข้าสู่ระบบ
อืม
ไอ้อินทรีย์
อืม
เพราะว่าต่อไปนี่คนระดับชนชั้น
อาหาร
กลาง
อืม สูง
คนรวยชั้นสูง เขาหมุนมาหาอินทรีย์แล้ว มีแต่คนทุกข์เรานี่ยังไปหมุนหา
ค่ะ
อั่น
<laughs> เคมี
เคมีแล้วก็สารพิษอยู่
<chuckles> เออ เออ
ก็ฝากไว้
เออ ให้ข้อแง่คิดเนาะ ให้ไปคิด
ให้ให้เป็นแง่คิด ให้เป็นมุมคิดที่ดีดี
อืม อืม
เพราะว่าคนน่ะ
ไปซื้อสารเคมีใส่เจ้าของเนาะ
แม่น
แล้วก็ไปหาหมอโรงพยาบาลอืม
แม่น
รักษาปลายเหตุ
มื้อ มื้อนี้ได้ตื่นขึ้นมาถือว่าสุดยอดแล้วคน
อืม
อยู่ใน อยู่ในมุมที่บ่มีเคมี อยู่ในมุมที่บ่มีสารพิษ
อืม ค่ะ
เพราะว่าคนรวยเขาก็ยังหันมา เป็นหยังคนทุกข์
เออปลูกผักกินเองเนาะ
คนจนเราจั่ง
อืม
บ่หันมา
อืม
ขอให้ ขอฝาก ฝากข้อคิดให้พี่น้องตรงจุดนี้ล่ะ
จ้ะ
ว่าต้องหันมา หันมาแล้ว ต้องหันมาแล้วนะ
ค่ะ
ต้องกลับมาแล้ว ต้องมาศึกษาเจ้าของเองแล้ว ปรับเปลี่ยนเจ้าของเอง
ค่ะ
ให้หมู่บอกนี่มันบ่แม่นเรื่อง เรื่องจริงหรือบ่จริงก็ต้องมาเฮ็ดเองแม่น
อืม มาลอง
ต้อง ต้องลองเฮ็ดเองจั่งจั่งสิรู้
อืม อืม ค่ะ
ว่ามันสิดีหรือบ่ดี
ค่ะ
แต่ทาง ทางผมนี่คือว่าดีแล้วล่ะ
อา
ถือว่ามาถูกทาง
ค่ะ สำหรับมื้อนี้นะคะ ทางสำนักงานเกษตรอำเภอนาเยียก็ขอขอบคุณนะคะพี่วิชิตขยันการนะคะ เกษตรกรต้นแบบนะคะ ซึ่งเป็นเกษตรกรที่ได้รับมาตรฐานมันอินทรีย์นะคะ เป็นรายถือว่าเป็นรายแรกเนาะของตำบลของอำเภอ ก็อยากให้พี่น้องเกษตรกรที่สนใจมาเรียนรู้นะคะ ว่าเฮาสิเฮ็ดจังใดนะคะ ปรับเปลี่ยนให้กับการเปลี่ยนแปลงที่โลกกำลังเป็นอย่างนี้ ถ้าไม่งั้นท่านก็จะสูญพันธุ์เหมือนไดโนเสาร์นะ ถ้าท่านไม่เปลี่ยนแปลงนะคะเนาะ ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ